รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สกลราชวิทยาณาจักร สัญลักษณ์สอนรามงามสง่า เป็นหลักชัยศูนย์ประสิทธิ์วิทยา วัฒนาผดุงราชชุมชา
ทิศทางการบริหารงานโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลสู่ความเป็นมาตรฐานสากล โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการเรียนการสอนมายาวนาน ซึ่งครบรอบการก่อตั้ง หนึ่งร้อย ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน นักเรียน สี่พันหกสิบหก คน เปิดสอนแบบสหศึกษาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนายประทวนสมบูรณ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ดังนี้ วิสัยทัศน์ โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล บริหารจัดการให้ได้มาตรฐานสากล พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้คู่คุณธรรม ส่งเสริมด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาระบบบริหารการจัดการการศึกษาด้วยระบบคุณภาพ สอง พัฒนาการจัดการทำหลักสูตรและการเรียนการสอน เทียบเคียงมาตรฐานสากล สาม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นผู้นำ มีความเชี่ยวชาญ มีความสามารถ และใช้การวิจัย สื่อนวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียน สี่ พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพเป็นพลโลก เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารได้อย่างน้อย สอง ภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก ห้า พัฒนานักเรียนให้ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรมบนพื้นฐานความเป็นไทย หก ประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครอง องค์กรชุมชน เครือข่ายนานาชาติ ในการพัฒนาคุณภาพบริหารการจัดการศึกษาและพัฒนาผู้เรียน ให้มีผลงานทางวิชาการสู่สากล เป้าประสงค์ หนึ่ง โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการตามขั้นตอนของ ที คิว เอ สอง โรงเรียนมีหลักสูตรการจัดการการเรียนการสอนที่เทียบเคียงมาตรฐานสากล สาม ร้อยละของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเป็นผู้นำ มีความเชี่ยวชาญ มีความสามารถและใช้การวิจัย สื่อนวัตกรรมในการพัฒนาผู้เรียน สี่ นักเรียนมีความเป็นพลโลก เป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารได้อย่างน้อย สอง ภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก ห้า นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมบนพื้นฐานของความเป็นไทย หก โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครอง องค์กรชุมชน เครือข่ายนานาชาติ ในการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนให้มีผลงานทางวิชาการสู่สากล และมีกลยุทธ์หลักดังนี้ หนึ่ง พัฒนาระบบบริหารการจัดการศึกษาสู่ระบบ ที คิว เอ สอง พัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอนเสริมศักยภาพความเป็นพลโลก สาม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญในการใช้สื่อนวัตกรรม สี่ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมบนพื้นฐานของความเป็นไทยผสานสังคมโลก ห้า สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาศึกษาทั้งภายในและภายนอกประเทศ อัตลักษณ์ของโรงเรียน เน้นวิชาการเสริมสร้างคุณธรรม ปรัชญาโรงเรียน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการสร้างสรรค์ และผลิตนักเรียนให้เป็นผู้มีความมุ่งมั่นต่อการนำความรู้มาใช้ให้บังเกิดผลดีแก่ตนเอง และสังคมทั้งชุมชนที่ตนเองต้องตอบแทน เอกลักษณ์ของโรงเรียน พระรามแผลงศร ซึ่งเป็นพระรูปที่ครู นักเรียน และบุคลากรทุกคนให้ความเคารพ และแสดงถึงการประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้เฉียบแหลม และส่งนักเรียนออกสู่สังคมได้อย่างภาคภูมิ ทิศทางการดำเนินงานและการจัดการเรียนการสอน ได้กำหนดเป้าหมายไว้เป็นหลักที่ครูทุกคนจะต้องปฏิบัติ และมีเป้าหมายร่วมกันคือ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น จึงเน้นไปที่การจัดการการศึกษาให้มีคุณภาพและเป็นระบบ ซึ่งโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการระบบดี โรงเรียนมีคุณภาพ Benchmarking บี เอ็ม เค ของมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาการเรียนรู้ มสวร โดยการใช้กระบวนการบริหารคุณภาพเชิงระบบ แบบมีส่วนร่วมด้วยวงจร พี ดี ซี เอ เป็นรูปแบบการบริหารคุณภาพการศึกษาเชิงระบบ และใช้กระบวนการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management เอส บี เอ็ม กระบวนการบริหารจัดการต้องเอื้อต่อผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา การบริหารโรงเรียนจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย เมื่อโรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School โรงเรียนได้ปรับกระบวนทัศน์ในการบริหารและการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับปรัชญาโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารคุณภาพการศึกษา รูปแบบการศึกษาโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จึงใช้บูรณาการทฤษฎีเชิงระบบโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลักสูตรในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งมี สาม หลักสูตร คือ หนึ่ง หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสอง ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง หลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ สาม หลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School การจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรที่สถานศึกษาประกาศใช้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญในทุกหลักสูตร เน้นการสอนแบบคิดวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพทั้ง แปด กลุ่มสาระ สำหรับหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล เน้นการเรียนการสอนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ด้วยภาษาอังกฤษ โดยใช้ครูต่างประเทศ ส่วนภาษาต่างประเทศที่สองนั้น โรงเรียนเปิดสอนภาษาจีน และใช้ครูจีนเป็นผู้สอน นอกจากการจัดการเรียนในห้องเรียนแล้ว โรงเรียนยังได้จัดให้นักเรียนได้ไปเรียนนอกห้องเรียนและสถานที่อื่นๆ โดยโรงเรียนทำ เอ็ม โอ ยู หรือข้อตกลงร่วมมือกันกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้จัดเป็นกิจกรรมเสริมเพื่อพัฒนาความประพฤติปฏิบัติตนและพัฒนาจิตใจของนักเรียน ที่เป็นการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรม ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน เช่น การร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ และกิจกรรมสวดมนต์ยาวประจำสัปดาห์ เป็นต้น แหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนมี หนึ่ง หอสมุด เจ็ดสิบสอง ปี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สอง ห้องศูนย์ปฏิบัติการทางภาษาอังกฤษ สาม ห้องศูนย์ภาษาต่างประเทศ สี่ ศูนย์วิทยาบริการ ห้า ศูนย์คอมพิวเตอร์ หก ห้องพุทธานัง เจ็ด ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ นิว เอ็น เอ็น แปด ห้องพุทธศาสนา สำหรับแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน โรงเรียนได้ปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้มีความร่มรื่นสวยงาม นักเรียนสามารถใช้เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ นอกจากนี้ยังได้ปรับหอประชุมเป็นหอประชุมที่ได้มาตรฐาน ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ เพื่อใช้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ปรับปรุงห้องน้ำ ห้องส้วมนักเรียน สวนหย่อม สถานที่จอดรถยนต์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อคุณภาพผู้เรียน ด้านคุณภาพผู้เรียน คุณภาพผู้เรียนที่เกิดจากการบริหารงานด้วยระบบคุณภาพ ส่งผลถึงการจัดอันดับโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศไทย หนึ่งร้อย อันดับ โดยพิจารณาจากการสอบโอลิมปิกวิชาการ โอเน็ต โควต้ารับตรง แอดมิชชั่น แพทย์ กสพท ทุนรัฐบาล ทุนกพ ทุนพสวท และอื่นๆ ปรากฏว่า โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อยู่ในลำดับที่ เก้าสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อยู่ในลำดับที่ หกสิบเอ็ด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อยู่ในลำดับที่ เจ็ดสิบหก สำหรับการประเมินผลคุณภาพผู้เรียนด้วยการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการสอบวัดความรู้ระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปรากฏว่า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่าเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา นักเรียนสอบแกตและแพทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้คะแนนเต็มในหลายวิชา จำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ คน และนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นของเรา หนึ่ง โรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดหลักสูตรสถานศึกษาให้ผู้เรียนเรียนตามความถนัดอย่างเต็มศักยภาพ สอง ผลการสอบระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่าเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สาม คณะครูมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทำงานเป็นทีม และมีการบริหารจัดการ ทุกคนมีส่วนร่วมโดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชนที่เข้มแข็ง และเป็นโรงเรียนยอดนิยมของจังหวัดสกลนคร สี่ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ และมีความสามารถในการบริหารจัดการศึกษา มีวิสัยทัศน์ในการนำเอาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ห้า การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนนักเรียนเป็นศูนย์กลาง เช่น ห้องสืบค้นข้อมูล ห้องสมุด ห้องศูนย์ภาษาต่างประเทศ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ และระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย หก นักเรียนศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีผลการแข่งขันทักษะในระดับชาติ เจ็ด ครูได้เลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้น มีครูแกนนำ ครูดีเด่นของครุสภา ครูดีเด่นของจังหวัดสกลนคร แปด โรงเรียนได้ร่วมโครงการต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา เช่น โครงการโรงเรียนมาตรฐานสู่สากล โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ และโครงการ อี ไอ เอส เก้า คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความร่วมมือในการจัดการศึกษา สิบ ประชากรในพื้นที่บริการมีสภาพเศรษฐกิจในระดับค่อนข้างดี และมีความสนใจทางการศึกษา ต้องการให้บุตรหลานได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น ทิศทางพัฒนาในอนาคต หนึ่ง ดำเนินการตามนโยบายโรงเรียนมาตรฐานสากลเพื่อความเป็นพลโลก สอง พัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของครู นักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม จัดโรงเรียนให้เป็นศูนย์รวมแห่งการเรียนรู้และสังคมแห่งปัญญา โดยอาศัยความร่วมมือของชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ ส่งเสริมการสอนภาษาต่างประเทศที่สองได้แก่ ภาษาจีน ญี่ปุ่น เวียดนาม เพื่อสู่ประชาคมอาเซียน ห้า การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศที่สอดคล้องกับศักยภาพของครูและนักเรียน หก พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้สอดคล้องกับสภาพความเปลี่ยนแปลงของสังคม การยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนทั้งระบบ ด้วยปณิธานร่วม ศิษย์เก่าช่วยสร้างสรรค์ ศิษย์ปัจจุบันช่วยสร้างเสริม ผู้ปกครองช่วยแต่งเติม ครูส่งเสริมและพัฒนา
กล้วยไม้สง่างามทุกถิ่นที่ เปรียบประดุจเกียรติศักดิ์ศรีของครูเช่นกัน ครูไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ป่าเขาลำเนาไพรไม่หวั่น เพื่อศิษย์เพื่อการศึกษาเพื่อสร้างสรรค์ ด้วยอุดมการณ์หมายมั่นพัฒนาเด็กไทยเรานั้นให้คิดได้ทำเป็น
กราบคารวะ ระลึกพระคุณความดี ครูผู้ปราณี ครูผู้เมตตาการุณ